มันไปอยู่แถว4แถว5แถว6อ่ะเนี่ยมันต้องมาแถว1 2 3เนี่ยมันแบบนี้ครับต้องมาแถว1 2 3แบบนี้ มันถึงจะใช่นะต้องมาอุ้ย
Congratulations!
เพื่อน
คำเตือน วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำหรือทำตามเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะจ๊ะเพื่อน Let's go.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายสล็อตกันทุกคนด้วยนะจ๊ะอยู่กันที่ช่อง Pragmatic Play ก็วันนี้นะอยู่กันที่ค่าย PP อีกแล้วนะก็ชื่อเกมว่า Might of Ra นะครับเพื่อนๆ Might of Ra นะก็คือเทพเจ้าแห่งอียิปต์นะ ดูจากชุดองค์ทรงเครื่องก็น่าจะรู้นะมารีวิวเกมนี้ให้ทุกคนได้ดูหน่อยมา ก็กฎระเบียบการตารางการจ่ายเงินของเกมนี้นะก็คือจ่ายแพงสุดก็เป็นพวกงูนะฮะงูแล้วก็รองลงมาก็เป็นม้าฟีนิกซ์แล้วก็แมงป่องเนี่ยทุกอย่างคือจะเป็นของแนวทะเลทรายหมดเลยนะสัญลักษณ์ AKQJ10 เช่นเคยครับนี่คือสัญลักษณ์ Y นะมุมซ้ายล่างนะและสัญลักษณ์โบนัสคือมุมขวาล่างนะทุกคน มาก็ไม่ต้องดูอะไรมากนะเข้าไปศึกษากันในเกมต่อเลยแล้วกันฮะมากันที่ทุน 10,000 บาทนะมารีวิวให้ดูแบบตึงๆเลยจ้า ขอทุนที่90ก่อนเลยแล้วกันฮะปุ๊บกด turbo spin ไป50รอบไปดูทรงดูทรงดูเชิง ก็เกมนี้นะครับรีวิวครั้งแรกของผมนะเป็นการรีวิวครั้งแรกของผมนะ มาดูไปพร้อมกันได้เลยฮะ ต้องเข้าโบนัสกี่ตัวนะลืมดู โอ้ฟีเจอร์เขานะค่อนข้างเฟี้ยวนะ วายแปลงร่างได้เป็นคูณ3นะแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ดูกันยาวๆฮะดูกันไปยาวๆครับดูกันไปยาวๆครับเพื่อนดูกันไปยาวๆ เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารกันนะฮะ แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะโอ้ย หมดแล้ว50รอบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้พระเจ้าเดี๋ยว ขอเพิ่ม bet นิดนึงแล้วกันนะขอเพิ่ม bet นิดนึงมา เอาไป100รอบเลยแล้วกันฮะเอาไป100รอบเลยแล้วกันฮะ รอดูฟีเจอร์เขานะรอดู free spin อย่างเดียวเลยรอดู free spin อย่างเดียวเลย ฮึบโอ้โหอย่างนิ่งอยู่อะอย่างนิ่งอยู่ อยากเห็น free spin แล้วอะทุกคน จะได้เห็นไหมเนี่ย อุ้ยเอ้ยมันแอบตังค์เด้งขึ้นมา 18,000แล้วเหรอ เหมือนมันแอบเข้านะ <laughs> มันแอบเข้าแบบว่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยอ่ะผมก็ไม่ได้สังเกตเครดิตเลยนะทุกคนไม่ได้สังเกตเงินเลย ไปต่อฮะไปต่อ แตกรางวัลไนท์มาฮะได้ไนท์มาหนึ่งที อุ้ยไวเหมือนกันนะเพื่อนเกมนี้มันรูดไวเหมือนกันนะผมบอกหุ้ยโบนัสมาแล้วครับโบนัสมาแล้วครับเอาเรื่องเอาเรื่อง ต้องแบบนี้ฮะต้องแบบนี้ฮะต้องแบบนี้ครับ ไปต่อจ้าไปต่อจ้า ปึ๊บ มาดูฟีเจอร์โบนัสกันฮะว่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นอุ้ยสะสมเอาถ้าสะสมครบ 4-5 ตัวเนี่ยผมว่ามันน่าจะได้เพิ่มฟรีนะ ดูจากประสบการณ์ของหลายๆเกมที่ผมเคยรีวิวมานะครับ ใช่ไหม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  ได้อะไรมาได้อะไรมา Y at อ๋อส่ง Y เข้าไปฮะทุกคน ส่ง Y เข้าไปฮะเมากันละทีนี้เอาละมา เมากันละ <laughs> คนละ Y นะ ไหนวะไหนอะ Y มาตัวเดียวเอง เหลือ8หมุนแล้วว่ะ เอ้ยเหลือ8หมุนแล้วนะเว้ย7หมุนอ่ะ Y มาสวยอะ Y มาสวยอะแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ Y ไม่ค้างด้วยฮะเกมนี้ Y ไม่ค้างนะ โอ้โห มีอะไรเกิดขึ้นไหมมีอะไรเกิดขึ้นไหม แปลงร่างเป็น Y สวยอะต้องแบบนี้อะต้องแบบนี้อะเอาเรื่องเอาเรื่อง แตกทีเดียวให้รู้เรื่องไปเลยอะแตกทีเดียวให้รู้ Y แอดเข้ามาใหม่ฮะ Y แอดเข้ามาใหม่ฮะ อุ้ยโบนัสมาอีกทีโบนัสมาอีกทีขอโบนัสอีกทีได้ไหมขอโบนัสอีกตัวโอ้ยเอ้าเข้าแค่2ตัวก็ได้เพิ่มรอบแล้วเข้าแค่2ตัวก็ได้เพิ่มรอบแล้วกันโอ้ยสวยครับเพิ่มมา3รอบอะเพิ่มมา3รอบอะ เอาเรื่องอะเพิ่มมา3รอบอุ้ย Y แอดมาอีกแล้วเหรอ อุ้ยเข้าฟีเจอร์สูงสุดเลยนะเนี่ย เพราะว่ามันเต็มแถวเลยอะทุกคนนี่คือว่าเข้าฟีเจอร์สูงสุดเลยนะครับ สุดยอดว่ะเอาว่ะเอาว่ะเอาจะจัดอะงานเนี้ยเอาจะจัดอะมาดิก็มาดิก็มาดิทุกคนก็มาดิ มีอะไรไหมมีอะไรไหม มันแอด Y เข้ามาต้อง3รอบแล้วผมยังเห็น Y ไม่เยอะเท่าที่ควรอะทุกคนโอ้ย อะไรวะแปลงร่างเลยแปลงร่างไปดิแถว3แปลงร่างไปดิโอ้โหแถว4แถว5แถว5 <laughs> นับมัวซัวตัวเหล็กไปหมดนะ โอ้โหหมดครับหมดครับหมดครับโอ้ยอะไรอะแตก 0.6 บาทแตกเพื่ออะไร แตกเพื่ออะไร 0.6 บาท โอ้โหนิ่งจัดจัดนิ่งจัดจัดนิ่งจัดจัดนิ่งจัดประหยัดจริงนะทุกคน คือโอ้โหตัวแพงเมื่อกี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยวายมาก็ไม่มีอะไรเอาเข้าไปเอาเข้าไป โอ้โห เพื่อนๆแต่เกมนี้มันเล่นเพลินนะเล่นเพลินแบบว่า รู้ตัวอีกทีคือตังค์ได้ขึ้นไป40,000แล้วอะ โอ้โหเพลินจัดทุกคน <laughs> เดี๋ยวเอาขออีกสัก50รอบแล้วกันมา ขออีกสัก50รอบแล้วกันมันเพลินจัดนะเกมนี้มันเพลิน <laughs> อีกสัก50ทีมา bet 600อ่ะมาดิ อุ้ย แล้วเข้าฟรีไปเลยครับแล้วเข้าฟรีไปเลยครับเนี่ยแหละฮะที่รอคอยเนี่ยแหละฮะที่ผมรอคอยมา โอ้โหแต่ว่าเข้าฟรี3ตัวได้ต้อง15หมุนนะโอ้โหเกมนี้มันให้เยอะนะทุกคนถือว่าให้เยอะนะ ไปต่อฮะ อ้าววายสวยครับแบบนี้วายสวยเอ้า นกแถว1แถว2แล้วมันไม่คู่กันเหรอเมื่อกี้ อะไรวะ ชักจะงงๆนะเกมนี้ชักจะงงๆนะ ปึ้งปึ้ง แอดไวไหมอ๋อต้องครบ5ตัวนะครับต้องครบ5ตัวมาแอดไวแล้วมาแอดไวมา Y added ไปต่อจ้าไปต่อจ้าอีก7หมุนฮะยังเหลืออีก7หมุนฮะยังเหลืออีก7หมุนมาเดี๋ยวจะแอดไวเพิ่มอีกรอบนะเดี๋ยวจะแอดไวเพิ่มอีกรอบนะ โอ้โหวายมันต้องมาอยู่ประมาณแถว2แถว3อะทุกคนมันถึงจะมีค่านะครับไปอยู่แถวท้ายนี่คือมันไม่ค่อยมีค่าจริงๆนะผมบอกให้ เอาแอดไวมาอีกที แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทุกคน เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อ พระเจ้าช่วย เนี่ยมันไปอยู่แถว4แถว5แถว6อ่ะเนี่ยมันต้องมาแถว1 2 3เนี่ยมันแบบนี้ครับต้องมาแถว1 2 3แบบนี้ มันถึงจะใช่นะต้องมาอุ้ย
Congratulations!
เพื่อน โอ้ย my god โคตรเถื่อนอะ โอ้โห พอเลยอะเจอช็อตเมื่อกี้พอเลยอะ โอ้โหจัดเพื่อนๆ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเกม Might of Ra นะครับเพื่อนๆถ้าใครเคยเล่นพวกฮอนพวกอะไรจะรู้นะว่าลามันคือตัวยังไงอะ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้ากราบสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย